อาบน้ำหรือยัง
ยังครับ หัวมันแผลบเลย
เอใครไปญี่ปุ่นบ้าง
อ่า
ลองจิ้มแก้มเราเป็นโอน
ใครไปญี่ปุ่นบ้าง เราสองคนไม่รู้นะเราสองคนไม่ได้ไปนะไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้เอาแก้มมา เอ้ยเราเราไม่ได้ไปเหมือนกัน
เราถ่ายซีรีส์
เอาแก้มมาหน่อย เอาแก้มมาหน่อยเอาแก้มมาหน่อยแก้ม อันเอียงเอียงเอียงหน้ามา เดี๋ยวมาอีกขึ้นมาอีกขึ้นมาอีกนิดนึงขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเออ
<laughs> คอจะหัก
โอนมาเลยครับห้าพัน พรุ่งนี้ไปไหนไหนเปล่า พรุ่งนี้เป็นมีเป็น
พรุ่งนี้ มีเต้น แล้วก็เวิร์กช็อป
แล้วก็เวิร์กช็อป